ตอนที่ 51 เฟิร์นฉีหลัว ฝึกอย่างนั้นหรือข้าจะได้อะไรจากการฝึกแบบนี้กัน เฟิร์นหลัวปิงได้ถามออกมา เย่หยวนยักไหล่เล็กน้อยและกล่าวว่า ท่านไม่จำเป็นจะต้องฝึกอะไรแบบนี้ก็ได้ หากท่านอยากจะล้มเหลวซ้ำๆแบบนี้ต่อไปก็เชิญ ข้าก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จสักวันหนึ่งโดยวิธีของท่านเอง ข้าขอบอกไว้ก่อนนะว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะควบคุมมันได้หรือมันจะยากแค่ไหนกัน ข้าจะวาดให้เจ้าเห็นเอง เฟิร์นหลัวปิงปฏิเสธที่จะยอมรับ นางได้ผลักเย่หยวนออกจากโต๊ะจากนั้นนางก็หยิบพู่กันจากมือของเขา พร้อมกับยื่นมือออกไปเตรียมที่จะวาด แต่เมื่อนางวาดออกมามือขวาของนางที่ต้องวาดสี่เหลี่ยม แต่สิ่งที่ออกมากลับกลายเป็นวงกลม แถมก็ยังเป็นวงกลมที่หงิกงออีก ข้าไม่อยากจะเชื่อ เฟิร์นหลัวปิงได้ลองวาดอีกครั้งนางพยายามจดจ่อกับมือขวาที่ต้องวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยม และผลที่ออกมาคือภาพที่วาดด้วยมือขวาเป็นสี่เหลี่ยมก็จริง แต่ภาพที่วาดด้วยมือซ้ายกลับกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมเช่นกัน หลังจากนั้นไม่นาน เฟิร์นหลัวปิงก็ถออดใจไป ทำไมมันยากขนาดนี้ เหตุใดข้าวาดไม่ได้ เฟิร์นหลัวปิงได้โยนพู่กันทิ้งด้วยความโมโห อย่างกับเด็กสาวตัวน้อยๆที่กำลังเอาแต่ใจ ภาพลักษณ์อาจารย์ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และเยือกเย็นคนนั้นได้หายไปไหนแล้ว เพราะมันไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆข้าจึงขอให้ท่านวาดมันไง ขอให้ตั้งในฝึกละ หลังจากที่ท่านสามารถวาดมันได้อย่างคล่องแคล่วเมื่อไหร่ ท่านก็อยู่ไม่ห่างจากความสำเร็จในการกลั่นแบบหยินหยางแล้ว เอาล่ะ ข้าได้สอนความลับในการควบคุมมันไปแล้ว ข้าคงไม่จำเป็นจะต้องมาเป็นผู้ช่วยของท่านอีกต่อไปแล้วใช่หรือไม่ อย่างนั้น ข้าขอลา นี่ เจ้าคิดว่าจะใช้แผนตื้นๆแบบนี้มาหลอกข้าได้อย่างนั้นหรือ ถ้าเจ้ากล้าทิ้งข้าไปแบบนี้ข้าจะไปฟ้องทางนิหายให้ไล่เจ้าออก ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู เฟิร์นหลัวปิงตวาดออกไปด้วยความโกรธ เย่หยวนไม่เข้าใจอย่างยิ่งว่าเขาผิดอะไร ทั้งๆที่เขาก็ช่วยสอนความลับในการควบคุมการกลั่นแบบหยินหยางให้แล้วแท้ๆ เขาไม่ได้ตั้งใจจะหลอกลวงนางเลยแม้แต่น้อย อาหญิงท่านกำลังโต้เถียงกับใครหรือ ในขณะนั้น ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งสวมชุดสีขาวเปิดประตูเข้ามาและเอ่ยปากถามขึ้น หญิงสาวนางนี้มีใบหน้าที่งดงามอย่างมาก ดวงตาของนางกลมโตพร้อมกับนัยน์ตาสีน้ำตาลบริสุทธิ์ดุจจันทราที่ส่องประกายยามราตรี และเอวของนางช่างบอบบางน่าทะนุถนอมเหลือเกิน เส้นผมที่ดูอ่อนนุ่มของนางได้ยาวจรดไหล่อันขาวเนียนนั้น ขณะนี้นางสวมชุดผ้าไหมสีขาวและมือของนางก็ได้ถือดาบอย่างกับนักรบ เมื่อเย่หยวนได้มองนางผู้นี้อย่างละเอียดและคิ้วของนางผู้นี้ก็คล้ายกับคิ้วอาจารย์เฟิร์น ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมถึงเรียกนางว่าอาหญิง แต่การที่จะเรียกอาหญิงได้ อายุจะต้องห่างกันในระดับหนึ่งเลย แต่หน้าตาของพวกนางนั้นก็ดูอ่อนเยาว์พอๆกัน เมื่อมองอย่างเดียวคนอื่นๆ คงอาจคิดว่าเป็นพี่น้องกันซะมากกว่า เย่หยวนไม่เคยเห็นหญิงสาวนางนี้มาก่อนเลย แต่เมื่อคิดไปสักพัก เขาก็นึกออกทันทีว่าหญิงสาวนางนี้คือใคร อาจารย์ที่โด่งดังที่สุดในสำนักตันอู่มีนามว่าเฟิร์นหลัวปิง และศิษย์พี่หญิงที่มีชื่อเสียงมากที่สุดมีนามว่าเฟิร์นฉีหลัว เขาไม่เข้าใจว่าทำไมหญิงสาวแซ่เฟิร์นจะต้องมีหน้าตาที่งดงามทุกคนด้วย เย่หยวนไม่เคยเห็นนางทั้งสองอยู่ด้วยกันแบบนี้มาก่อน และเขาก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่า พวกเขาจะมีศักดิ์เป็นอาและหลานกันแบบนี้ เฟิร์นฉีหลัวมองไปที่เย่หยวนและมองไปยังอาหญิงของนางที่มีสีหน้าเต็มไปด้วยความเศร้า หอมองอ ทันทีที่เห็นแบบนั้นนางก็ตกใจและตะโกนขึ้นมาว่า นี่เจ้า ช่างโง่เขลาจริงๆที่กล้ามาทำร้ายอาหญิงข้าแบบนี้ ข้าจะสั่งสอนเจ้าเอง นางไม่รอเย่หยวนอธิบายใดๆนางได้ชักดาบและจ่อไปที่คอของเขาในทันที เย่หยวนไม่คิดเลยว่านางจะเป็นคนไม่มีเหตุผลแบบนี้ ไม่ทันจะได้ฟังอะไรก็คิดจะทำร้ายร่างกายเขาแล้ว เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้เย่หยวนก็พยายามที่จะหลบคมดาบของนาง แต่นางเป็นถึงอันดับ3แห่งหอนักสู้ ดังนั้น เขาไม่อาจที่จะหลบคมดาบนั้นพ้นเลย แม้เขาจะใช้ก้าวพริบตา แต่นางก็สามารถมองออกอย่างทะลุปรุโปร่ง ในตอนนี้เขาไม่อาจจะขัดขืนอะไรนางได้เลย ฝีมือดาบไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาแล้ว ไม่ทันทีที่เฟิร์นหลัวปิงจะได้อธิบายอะไรใดๆจู่ๆก็เกิดสถานการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เสี้ยววินาทีนั้นคมดาบได้พุ่งไปหาเย่หยวนด้วยความเร็วสูง กรีด เฟิร์นหลัวปิงกรีดร้องและหลับตาด้วยความตกใจ ในนาทีวิกฤตเช่นนี้เย่หยวนไม่อาจจะปกปิดพลังที่แท้จริงของเขาได้อีกต่อไป เพียงเสี้ยววินาทีที่คมดาบกำลังจะผ่าศีรษะของเขา เขาได้ใช้ดัชนีจิตเทพสวนกลับไปในทันที ฟิงงงพลังดัชนีจิตเทพของเย่หยวนได้ทำลายดาบของเฟิร์นฉีหลัวแตกเป็นเสี่ยงๆ จังหวะที่คมดาบกำลังจะผ่าเย่หยวน เขาก็ได้ใช้ก้าวพริบตาเพื่อเบี่ยงตัวหลบคมดาบ จากนั้นก็ใช้ดัชนีจิตเทพโจมตีไปยังคมดาบนั้น แม้กระนั้น เขาก็ยังคงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากปลายดาบที่เฉี่ยวไหล่ขวาของเขา หยุด เฟิร์นหลัวปิงตะโกนขึ้นจนทำให้เฟิร์นฉีหลัวชะงักและหยุดการโจมตีต่อในทันที ในทีแรกนางตั้งใจจะไปหยุดด้วยตัวของนางเอง แต่ความเร็วของนางก็ช้าเกินไป เนื่องด้วย ตลอดทั้งวันมานี้นางเอาแต่เก็บตัวฝึกฝนการกลั่นแบบหยินหยางจนสูญเสียพลังปราณไปจำนวนมาก ดังนั้นนางจึงไม่สามารถหยุดเฟิร์นฉีหลัวได้ ในเสี้ยววินาทีที่เฟิร์นฉีหลัวลงดาบไปยังเย่หยวน หัวใจของเฟิร์นหลัวปิงก็แทบจะแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ แต่ใครจะไปคิดว่าเย่หยวนจะสามารถหลบการโจมตีที่รุนแรงของเฟิร์นฉีหลัวได้อย่างปาฏิหาริย์แบบนี้กัน เฟิร์นฉีหลัวไม่คาดคิดเลยว่าเย่หยวนจะสามารถหลบการโจมตีของนางได้ ในทีแรกที่เห็นเย่หยวนนางก็รู้ทันทีว่าพลังของชายผู้นี้มีเพียงระดับ4แอลมันก็เป็นเรื่องง่ายอย่างมากที่จะจัดการกับชายผู้มีพลังเพียงระดับ4แบบนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันกลับกันเลย ชายที่มีพลังเพียงระดับ4สามารถหลบดาบของนางได้ แม้เฟิร์นฉีหลัวจะใช้พลังไปเพียง3จาก10ส่วนก็ตามแต่นางก็ไม่คิดว่าชายผู้นี้จะสามารถหลบคมดาบของนางได้ โดยเฉพาะดัชนีของชายผู้นี้มันอะไรกัน ทันทีที่นิ้วของชายผู้นี้สัมผัสโดนดาบของนาง ดาบของนางก็แตกเป็นเสี่ยงๆมันเป็นไปได้อย่างไร ฉีหลัวทำบ้าอะไรของเจ้า เฟิร์นหลัวปิงตะคอกออกมาด้วยความโกรธ ทันทีที่ได้ยินอาหญิงตนเองตะคอกใส่แบบนี้ เฟิร์นฉีหลัวก็ตระหนักได้ทันทีว่า นางกำลังจะมีปัญหาในไม่ช้านางจึงตอบกลับอย่างเล่นลิ้นว่า เมื่อข้าเห็น ชายที่ไหนไม่รู้มาอยู่ใต้ชายคาเดียวกับอาหญิงของข้า ข้าก็เลยคิดว่า ใบหน้าของเฟิร์นหลัวปิงแดงขึ้นทันทีที่ได้ยิน หยุดพูดต่อเลยเจ้าน่ะ ไม่อย่างนั้นข้าจะฉีกปากทิ้งซะ ข้ากำลังฝึกหลอมโอสถอยู่ และนี่คือเย่หยวนเป็นผู้ช่วยของข้าเอง ข้าได้เชิญเขามายังห้องหลอมโอสถแห่งนี้เอง แต่ดูสิ่งที่เจ้าคิดสิ เพราะความคิดของเจ้าแท้ๆ จึงเกือบจะเกิดโศกนาฏกรรมไปแล้ว เฟิร์นฉีหลัวบู้ยอริมฝีปากออกมาเล็กน้อยพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงที่โศกเศร้าว่า อาหญิงข้าผิดเอง ข้าจะไม่ทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้อีกแล้ว แล้วทำไมยังไม่ขอโทษเย่หยวนอีก เฟิร์นหลัวปิงถามออกมาด้วยความโกรธ ก่อนที่เฟิร์นฉีหลัวจะได้ขอโทษเย่หยวน เย่หยวนก็ได้ระเบิดอารมณ์ออกมาก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันเกินพอแล้วที่เขาจะทนไหว ในตอนนี้เขาเป็นเหมือนลูกไก่ในกำมือของเฟิร์นหลัวปิง โดยการถูกบังคับให้มาเป็นผู้ช่วยบ้าบอของนางแบบนี้ แล้วดูฝีมือของนางสิ ช่างอ่อนหัดเหลือเกิน แต่ถึงยังอย่างนั้นเขาก็ยังต้องมาคอยนั่งสอนนางอีก ทั้งๆที่เขาอุตส่าห์สอนเทคนิคลับในการควบคุมการกลั่นแบบหยินหยางให้แล้วแท้ๆ แล้วดูสิ่งที่นางตอบแทนเขาสิ นางหาว่าเขาหลอกลวงนาง แถมมาจากขู่ไล่ตัวเขาออกอีก เมื่อไหร่กันที่ชีวิตของเขาจะถูกปลดปล่อยออกไปจากนางเสียที และในตอนนี้ก็ยังมีตัวปัญหาเข้ามาเพิ่มอีก เฟิร์นฉีหลัว ทันทีที่เห็นเขานางก็พุ่งมาโจมตีใส่ข้าโดยไม่คิดจะถามไถ่ใดๆเลย ช่างไร้เหตุผลเสียจริง แถมการโจมตีนั้นหากเขาไม่สามารถหลบได้เขาก็คงตายอีกครั้งไปแล้ว เย่หยวนเหนื่อยใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาในตอนนี้อย่างมาก เหนื่อยซะจนอย่างตายและกลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง หากขอโทษอย่างนั้นเหรอ ข้าพอแล้ว พอกันทีกับพวกท่านทั้งคู่ ทั้งอาทั้งหลานเลย คนหนึ่งก็ทั้งข่มเหงและทำร้ายร่างกายข้า แถมยังบังคับข้าให้มาเป็นผู้ช่วยอีก ส่วนอีกคนก็ไร้เหตุผลสิ้นดี ไม่คิดฟังคำอธิบายใดๆ ก็พุ่งมาโจมตีใส่ข้าจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ถือว่าข้าขอเถอะ เลิกตอแยกับข้าได้แล้ว ข้าคนนี้ไม่อาจจะทนกับสิ่งที่พวกท่านทำได้อีกต่อไป เฟิร์นหลัวปิงหากท่านมีปัญญาไล่ข้าออกจริงๆก็เชิญ หากสำนักแห่งนี้ไม่ฟังเหตุผลใดๆของข้าเลย ข้าก็เต็มใจที่จะออกไปเอง ข้าขอลา ทันทีที่พูดเสร็จเขาก็เดินจากไปในทันที ในตอนที่เฟิร์นฉีหลัวกำลังจะขอโทษเย่หยวน แต่ก็ถูกปฏิเสธจากตัวเขาเอง เขายังงงงวยกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ แต่มันก็ทำให้นางโมโหไม่น้อยเลย นั้นใครกัน กล้าดีอย่างไรมาพูดจาแบบนี้ ในตอนนี้ข้าไม่เข้าใจสถานการณ์เลยแม้แต่น้อย แถมเขาก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยไม่ใช่หรือ ทำไมจะต้องโวยวายถึงเพียงนี้ ในครั้งนี้เฟิร์นหลัวปิงไม่อาจจะรั้งเย่หยวนเอาไว้ได้ และหลังจากที่ได้ยินเฟิร์นฉีหลัวบ่นออกมา นางก็รำคาญเป็นอย่างมากและตะคอกกลับไปว่า ยังจะมาพูดแบบนี้อีก ทั้งทั้งดาบของข้าเกือบจะปลิดชีพเขาแล้วแท้ๆ แล้วยังมาจะบอกว่าตัวเองไม่ใช่ฝ่ายผิดอีกอย่างนั้นหรือ พี่ใหญ่คงตามใจเจ้าจนกลายเป็นแบบนี้ หากข้าได้กลับไปข้าจะไปรายงานเกี่ยวกับพฤติกรรมของเจ้าทั้งหมดให้พี่ใหญ่ฟัง และให้พี่ใหญ่มารับเจ้ากลับวังไปซะ ทันทีที่เฟิร์นฉีหลัวได้ยินว่ากลับวัง นางก็คว้าแขนของเฟิร์นหลัวปิงพร้อมขอร้องนางว่า อาหญิง ข้าผิดไปแล้ว กรุณาอย่ารายงานพฤติกรรมข้าเลย ข้าไม่อยากโดนขังอยู่แต่ในวังอีกแล้วหรือถ้าเจ้าไม่ต้องการโดนส่งตัวกลับไปที่นั่น เจ้าก็จงไปขอโทษเย่หยวนซะ และถ้าหากเย่หยวนไม่ยอมยกโทษให้ ก็เตรียมตัวกลับวังได้เลย ข้าจะรายงานพฤติกรรมของเจ้าทุกเรื่องให้ท่านพี่ใหญ่ฟัง ในตอนนี้เฟิร์นฉีหลัวอยู่ในสภาวะที่ตื่นตระหนกอย่างมาก หากตอนนั้นเย่หยวนไม่สามารถหลบได้ และตายขึ้นมาจริงๆ แล้วก็เรื่องนี้คงเป็นตราบาปติดตัวนางไปชั่วชีวิตเป็นแน่ ตอนที่ 52 ไปขอโทษ เข้าใจแล้วข้าจะไป ข้าสัญญาข้าจะไปขอโทษด้วยความจริงใจ และไปขออภัยที่ข้าทำกิริยาที่ไม่เหมาะสมเช่นนี้ ท่านพอใจหรือไหม เฟิร์นฉีหลัวไม่มีทางเลือกใดๆ ดังนั้นนางจึงต้องยอมไปขอโทษอย่างเดียวเท่านั้น ดีมาก เอาล่ะ แล้วเหตุใดเจ้าถึงมาที่นี่ล่ะ เพราะโดยปกติแล้วหลานของนางจะไม่ค่อยโผล่ออกมาให้เห็นหน้ากันง่ายๆ ยกเว้นจะมีเรื่องจริงๆ นั้นสิหากท่านไม่ถาม ข้าก็คงลืมไปแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้น จู่ๆนางก็นึกขึ้นได้อย่างฉับพลัน อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ที่จริงข้าจะมาบอกลาท่านข้าจะกลับไปยังเมืองหลวงในอีก5 วันข้างหน้า เพื่อไปสอบเลื่อนขั้นนักหลอมโอสถ หากข้าสอบผ่านข้าก็จะมีตำแหน่งเท่าเทียมกับท่าน เฟิร์นฉีหลัวกล่าวออกมาอย่างภาคภูมิใจ แล้วเจ้าเอาความมั่นใจมาจากไหน อย่างเจ้านะรึ จะมาเป็นนักหลอมโอสถอย่างข้า ทันทีที่ได้ยิน เฟิร์นหลัวปิงก็ถามนางกลับอย่างไม่มั่นใจในตัวนาง การก้าวสู้เส้นทางนักหลอมโอสถนั้นมันช่างแตกต่างจากเส้นทางการต่อสู้อย่างสิ้นเชิง เพื่อก้าวสู่นักหลอมโอสถในระดับอาจารย์อย่างเฟิร์นหลัวปิงนั้นจะต้องมีพลังขั้นต่ำอยู่ที่อาณาจักรหลอมรวมวิญญาณ แต่ไม่ใช่ว่าผู้ที่ก้าวมาสู่อาณาจักรนี้ได้แล้วว่าจะสามารถเป็นได้ทุกคน เฟิร์นฉีหลัวได้สำเร็จอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณมานานแล้ว แต่นางก็ยังไม่เคยผ่านสอบเลื่อนขั้นนักหลอมโอสถระดับอาจารย์เลยสักครั้ง ถึงแม้ว่านางจะเป็นถึงอันดับ3แห่งหอนักหลอมโอสถก็ตาม นั้นแสดงให้เห็นถึง ความยากขอองค์การสอบนี้ว่ามันยากเพียงใด เฟิร์นฉีหลัวโมโหและได้ตอบกลับไปว่า มีอาคนไหนบ้างที่ดูถูกหลานตัวเอง ไม่มีอาคนไหนแช่งหลานตนเองให้สอบตกเช่นนี้หรอก เฟิร์นหลัวปิงเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อยและบ่นพึมพำกับตนเองว่า การสอบเลื่อนระดับอย่างนั้นหรือข้าละสงสัยจริงๆว่า หากเป็นเย่หยวนแล้วก็เขาจะไปได้ไกลแค่ไหนกัน ดูจากฝีมือของข้าแล้วเขาอาจจะสอบผ่านตำแหน่งนักหลอมโอสถระดับสูงเลยก็ได้ เอาล่ะ ฉีหลัว พรุ่งนี้ข้าจะไปกับเจ้าเพื่อไปเยี่ยมเย่หยวน ข้าต้องการจะพาเย่หยวนไปเข้าร่วมการสอบเลื่อนระดับกับเจ้าด้วย ฮือมอ อีกไหนะว่า เขาเป็นเพียงผู้ช่วยของท่านมิใช่หรือ เอ๋ หรือว่าระหว่างท่านกับเขาจะมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง ตั้งแต่ข้ามาถึง ข้าก็ได้ยินท่านพูดแต่ชื่อเย่หยวนมาตลอด เฟินฉีหลัวหัวเราะขึ้น นี่เจ้า ดูเหมือนนะว่าเจ้าอยากโดนข้าตี เดี๋ยวเจ้าจะโดนไม่น้อย ขณะที่นางพูด ใบหน้าของนางก็เริ่มแดงขึ้นอีกครั้งด้วยความเขินอาย จากนั้นอาและหลานก็เริ่มตีกันตามภาษาครอบครัว หลังจากตีกันไปสักพักหนึ่งเฟินฉีหลัวก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ พร้อมกับถามอาหญิงว่า เย่หยวนอย่างนั้นหรือ ข้ารู้สึกคุ้นกับชื่อนี้อย่างมาก อ้อ ใช่แล้ว เขาคือคนที่ต่อสู้ในการประลองความเป็นความตายนี่เอง อ้าว เจ้าเพิ่งรู้หรือ ในตอนนี้ชื่อเสียงของเขานั้นดังไปทั่วสำนักแห่งนี้เลย ข้าก็ไม่คิดว่าเจ้าจะเพิ่งนึกออกในเวลาแบบนี้ เจ้ายังไม่รู้สิว่าในเช้าวันนี้ เขาสามารถผ่านการสอบเลื่อนระดับรวดเดียวถึง3ระดับ และในตอนนี้เขาก็ได้กลายเป็นศิษย์ระดับปฐพีแล้ว ด้วยพลังเพียงระดับ4เท่านั้น ข้าว่า ในอนาคตอันใกล้เขาอาจจะกลายมาเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของเจ้าแน่นอน ระวังตัวไว้เถิด เฟินหลัวปิงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เฟินฉีหลัวได้แต่อ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง สักพักหนึ่งนางถึงตั้งสติได้และถามขึ้นอย่างประหลาดใจว่า ไม่น่าเชื่อ เขาเป็นชายที่น่าทึ่งจริงๆ ดูเหมือนนะว่าสำนักตันอู่สาขารัฐฉินแห่งนี้ ไม่ได้มีผู้ที่เปี่ยมด้วยพรสวรรค์แบบนี้มานานมากแล้ว เขานี่น่าสนใจจริงๆ เมื่อพูดคุยกันเสร็จนางก็ขอตัวกลับที่พัก และเฟิร์นหลัวปิงก็ได้หยิบพู่กันทั้งสองขึ้นมาและซ้อมวาดสองมืออีกครั้ง แม้วงกลมและสี่เหลี่ยมที่ออกมาจะหงิกหงิกงองอก็ตาม แต่นางก็ไม่ยอมแพ้และได้ฝึกฝนต่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า เช้าวันรุ่งขึ้นเฟิร์นหลัวปิงและหลานสาวของนางกำลังมุ่งหน้าไปยังที่พักของเย่หยวน และเมื่อไปถึงก็พบหญิงรูปงามนางหนึ่งกำลังยืนเฝ้าประตูอยู่ ซึ่งนั้นก็คือลู่เอ๋อนั่นเอง ขออภัยท่านทั้งสองนายน้อยของข้ากำลังพักฟื้นร่างกายอยู่จากบาดแผลที่เขาเพิ่งได้รับมา และเขาก็บอกว่าไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปทั้งนั้น ลู่เอ๋อกล่าวออกมาอย่างเย็นชา เฟิร์นฉีหลัวรับรู้ได้ถึงอารมณ์ของนางในทันที นี่ อย่ามาโกหกกันหน่อยเลย บาดแผลแค่นั้นนะหรือจะต้องถึงขั้นพักฟื้นกันเลย อาหญิงของข้าและข้ามาที่นี่เพื่อมาขอโทษ แล้วเขาจะต้องการอะไรอีก แม้ลู่เอ๋อจะมีสีหน้าที่สดใสและน่ารักตลอดเวลา แต่เมื่อหญิงสาวนางนี้กล่าวแบบนี้กับนายน้อยของนาง สีหน้าของนางก็เปลี่ยนไปทันที เมื่อวานนี้เมื่อนางได้เห็นนายน้อยของนางกลับมายังที่พักโดยมีสภาพที่บาดเจ็บมาแบบนี้ หัวใจนางก็รู้สึกเจ็บปวดแล้วในตอนนี้เฟิร์นฉีหลัวก็ไม่มีความจริงใจเลยสักนิดที่จะขอโทษนายน้อยของนาง ดังนั้นนางก็ไม่จำเป็นจะต้องทำตัวสุภาพกับเฟิร์นฉีหลัวอีกต่อไป บาดเจ็บเล็กน้อยอย่างนั้นหรือ แม้แต่ข้าเองก็ยังไม่รู้เลย แล้วเหตุใดท่านถึงรู้มากเพียงนี้ แต่ช่างเถอะ สิ่งที่ข้าอยากรู้จริงๆคือ ทั้งๆที่มาอยู่หน้าบ้านคนอื่นแท้ๆแต่เหตุใดถึงทำกิริยาเช่นนี้ ใครกันที่สอนมารยาทท่าน คำว่า ขอโทษ นั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครจะพูดก็ได้ แต่จะต้องรู้สึกสำนึกจากใจจริงเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์กล่าวออกมาได้ และหากพวกท่านยังไม่มีความสำนึกแบบนี้ ข้าก็หวังแค่เพียงว่าในอนาคต พวกท่านทั้งสองโปรดอย่ามายุ่งกับนายน้อยและตระกูลของพวกข้าอีกเลย หวังว่าจะไม่ได้เห็นหน้าอีกเป็นครั้งที่สอง ลู่เอ๋อกล่าวไล่พวกนางกลับไปในทันที ทันทีที่เฟิร์นฉีหลัวได้ยินแบบนี้ นางก็อ้าปากเตรียมจะสวนกลับแต่เฟิร์นหลัวปิงก็นำมือมาปิดปากนางเอาไว้ซะก่อน หากคำพูดที่จะพูดต่อจากนี้หลุดออกไป นางคงทำลายโอกาสที่เหลืออย่างย่อยยับแน่นอน เจ้าลู่เอ๋อสินะทั้งหมดเป็นความผิดของพวกเราเอง โปรดอย่าถือโทษโกรธกันเลย ความจริงแล้วฉีหลัวไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลย นางแค่เป็นคนพูดตรงไปตรงมาและดูจะตรงเกินไปแล้วบาดแผลของนายน้อยเจ้าเกิดจากนางเอง นางเข้าใจผิดจนได้พลั้งมือลงไปและจบลงด้วยการทำร้ายนายน้อยของเจ้าอย่างที่เห็น จริงๆแล้ว ในหัวใจนางนั้นรู้สึกผิดอย่างมาก ลู่เอ๋อ เจ้าไม่จำเป็นจะต้องให้อภัยเรื่องปากของนางก็ได้ แต่ที่พวกเรามาหาเขาในวันนี้ก็เพื่ออยากมาขอโทษเขาจากใจจริงๆและก็ยังมีเรื่องสำคัญที่จำเป็นจะต้องบอกเขาอีกด้วย โปรดให้พวกเราเข้าไปเถิด เฟิร์นหลัวปิงกล่าวออกมาด้วยความจริงใจ ทันทีที่สิ้นเสียงเฟิร์นหลัวปิงจู่ๆเย่หยวนก็ตะโกนออกมาจากภายในบ้านนะว่า ลู่เอ๋อบอกพวกเขาว่าข้าไม่ได้อยู่ข้างในนี้ อัญประกาศคู่จุดจุดอัญประกาศคู่ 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 ทั้งสามคนที่อยู่นอกบ้านต่างพากันพูดอะไรไม่ออก เฟิร์นฉีหลัวโมโหทันทีเมื่อได้ยินเขาพูดกวนประสาทเหล่านั้นของเย่หยวน และนางตั้งท่าที่จะพังประตูบ้านเข้าไปแล้วในขณะนี้ แต่ก็ถูกดึงกลับมาโดยเฟิร์นหลัวปิง ถ้าเจ้าสร้างปัญหาอีกครั้ง คราวนี้เจ้าก็เตรียมตัวกลับไปวังได้เลย เฟิร์นหลัวปิงกล่าวเตือนหลานของนางด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น เห็นได้ชัดว่านางรู้สึกเหนื่อยใจกับหลานสาวคนนี้จริงๆ เฟิร์นฉีหลัวไม่สามารถทำอะไรได้เลยเมื่อได้ยินคำเตือนที่เด็ดขาดของอาหญิงของนาง จากนั้นเฟิร์นหลัวปิงก็ได้ตะโกนไปเย่หยวนว่า เย่หยวนเมื่อวานนี้มันเป็นความผิดของฉีหลัวเอง และตัวข้าเองก็ขอโทษในนามของนางด้วย แล้วตัวข้าเองก็ขอโทษที่ทำให้เจ้าลำบากใจมาตลอด ข้าสัญญา ข้าจะไม่บังคับเจ้าให้มาเป็นผู้ช่วยของข้าอีกแล้วในอนาคต เจ้าว่าดีไหม เอียดดอ ประตูได้เปิดออกและเย่หยวนก็ปรากฏตัวออกมา ท่านพูดแล้วนะ สตรีที่ดีมักจะไม่ผิดคำพูด อะไรที่พูดไปแล้วมันก็ไม่อาจย้อนกลับได้ เย่หยวนในตอนนี้ก็แข็งแรงดีแล้วไหนล่ะ ที่บอกว่าบาดเจ็บ เย่หยวนนี่เจ้า เฟิร์นฉีหลัวมองไปยังเย่หยวนและนางก็อยากจะชักดาบออกมาฟันเย่หยวนให้เป็นชิ้นๆเหลือเกิน แต่นางก็ถูกห้ามโดยเฟิร์นหลัวปิงอีกครั้ง ข้าอะไร อย่าคิดว่าข้าจะกลัวเจ้าเพียงเพราะเจ้าติดอันดับในหอนักสู้ จนกว่าข้าจะสำเร็จอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณ ข้าจะมาจัดการกับเจ้าด้วยมือเพียงข้างเดียว เย่หยวนไม่พอใจหญิงสาวนางนี้อย่างมาก ที่ผ่านมา เฟินฉีหลัวได้ชื่อว่าเป็นดอกไม้น้ำแข็งแห่งสำนักตันอู่มาตลอด เนื่องจากไม่ว่าจะสภาพการใด นางก็ยังคงความเยือกเย็นได้ตลอด และนางก็ไม่เคยสนใจผู้ใดเลยสักคอนอ แต่เมื่อนางได้พบกับเย่หยวนเมื่อวานนี้ นางก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนทันที จากดอกไม้น้ำแข็งได้กลายเป็นคนบ้าเป็นที่เรียบร้อย การที่เย่หยวนพูดท้าทายนางแบบนี้ อย่างกับว่าเขาได้เดินเข้ามายังประตูนรกด้วยตัวเองชัดๆ แท้จริงแล้วประโยคขู่แบบนี้จะต้องเป็นนางพูดกับเย่หยวนสิ อาหญิงปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ ข้าจะไปฆ่าเจ้านี้ หรือรอเจ้าก้าวข้ามอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณทำไมให้โง่ล่ะ เจ้าต้องตายในวันนี้ เฟินฉีหลัวดิ้นอย่างสุดใจแต่แม้จะดิ้นแค่ไหน นางก็ไม่สามารถหลุดจากพัฒนาการของอาหญิงได้เลย หยุดได้แล้ว เจ้าลองดิ้นมากกว่านี้สิ ถ้าเจ้ากล้า เฟินหลัวปิงตะโกนใส่เฟินฉีหลัว และคำพูดของนางก็ทำให้ฉีหลัวหยุดลง เย่หยวนหากเจ้าไม่ต้องการที่จะมาเป็นผู้ช่วยของข้า ข้ายอม แต่เจ้าจะต้องสัญญากับข้าข้อหนึ่งก่อน และหากเจ้าทำได้ ข้าก็จะปล่อยเจ้าให้เป็นอิสระ เฟินหลัวปิงกล่าวอย่างสงบ เมื่อได้ยินคำพูดของนางหางคิ้วของเย่หยวนก็กระตุกขึ้นในทันที หญิงสาวนางนี้อาจดูมีเหตุมีผลแต่ในความเป็นจริง นางนั้นไร้เหตุผลสิ้นดีในครั้งก่อนหน้า นางก็พูดแบบนี้และสุดท้ายเขาก็ติดกับดักของนางไปเต็มๆ แล้วตอนนี้เขาจะมีอะไรรับประกันละว่า ครั้งนี้นางไม่ได้วางแผนอะไรเอาไว้ สัญญาอะไร พูดออกมาก่อน จะดีมากหากไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาบังคับข้า เย่หยวนได้กล่าวออกไปเพื่อสร้างหลักประกันให้กับตนเอง แต่นางก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนางเพียงแค่ยิ้มหวานและกล่าวว่า ในอีก4 วันข้างหน้าทางสำนักแห่งนี้จะมีการจัดการสอบเลื่อนระดับนักหลอมโอสถขึ้นที่เมืองหอลวงอ และข้าก็อยากให้เจ้าเข้าร่วมการสอนในฐานะส่วนหนึ่งในกลุ่มของข้า ดังนั้นข้าจะให้เจ้าและฉีหลัวไปทำการทดสอบด้วยกัน การสอบเลื่อนระดับนักหลอมโอสถ เย่หยวนตะลึงเมื่อได้ยินเขาไม่คิดเลยว่า นางจะขอร้องเรื่องแบบนี้ เรื่องการทดสอบไม่เท่าไหร่แต่ตัวเขาเองนั้นมีอคติกับพวกสมาคมนักหลอมโอสถมันตั้งแต่แรกแล้ว ในชีวิตที่ผ่านมาทั้งเขาและพ่อของเขา ก็ตามถูกเหล่าคนจากสมาคมพวกนี้ดูถูกมาโดยตลอดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ถูกต้องข้าต้องการให้เจ้าเข้าร่วมการสอบเลื่อนระดับนักหลอมโอสถ และเจ้าจะต้องแสดงฝีมือทั้งหมดที่มีกับการสอบครั้งนี้ แล้วเจ้าก็ไม่ต้องมาหลอกข้าด้วยว่าไม่มีฝีมือพอที่จะไปสอบ อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ เฟินหลัวปิงรู้ดีว่าตอนนี้เย่หยวนนั้นมีฝีมือเหนือกว่าศิษย์ในด้านโอสถทุกคนในสำนัก และเนื่องจากพลังของเขาที่มีเพียงเท่านี้ จึงทำให้เขาไม่สามารถปรุงยาระดับสูงได้ แต่แท้จริงแล้วไม่มีใครรู้ว่าฝีมือในด้านโอสถของเย่หยวนนั้นเรียกได้ว่าอยู่บนจุดสูงสุดของศาสตร์แห่งโอสถไปแล้ว หากเขาได้ตำแหน่งอะไรติดไว้ติดมือมาบ้าง บางทีเวลาที่เขาจะทำอะไรก็อาจจะสะดวกขึ้นอย่างมาก เย่หยวนไม่ได้ตอบรับเฟิร์นหลัวปิงในทันที เขาได้เดินวนไปวนมาเพื่อชั่งใจสักครู่ และในที่สุดเขาก็หยุดเดินพร้อมกับพยักหน้า ได้ ข้าจะเข้าร่วม